ขอโทษนะครับ
ฉันนั้นกลัวจะติดเธอ
รีบไหมครับ
ไม่ค่ะ
ถ้างั้นเล่นเกมกับผมไหมครับถ้าเกิดว่าทำให้ผมยิ้มได้เอาไปเลยยิ้มละพันครับ
ได้ค่ะอ่ะยิ้มแล้วนะคะ
ยังไม่เริ่มครับยังไม่เริ่มแต่ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าผมทายจังหวัดบ้านเกิดของน้องถูกน้องต้องคืนเงินทั้งหมดโอเคไหมครับ
ไม่ถูกหรอกค่ะ
เอ้าพี่แกสีสังคมนะ
ไม่ถูกหรอกค่ะ อ่ะ2,000แล้วนะคะ
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มเฮ้ยทำไมผมหลุดยิ้มง่ายขนาดเนี้ย
อ๋อยังไม่เริ่มโอเค วันนี้เสียเยอะแน่เลยเพราะว่าหนูสวย
เพราะอะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อดาวค่ะ
อ๋อน้องดาว เราต้องมีสติตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
สติ อ่าบอกก็รู้สิคะ
น้องอย่ายิ้มครับอายุเท่าไหร่ครับ
ให้พี่ทายดีกว่า
อ่ะไม่เกิน20
ให้ทายเป็นตัวเลข
19
ถูกค่ะ
น้องอยากไปทำอะไรป่ะครับ
อยากกินน้ำคอแห้ง
ชอบชานมไหม
ชอบพี่อะ
บัดซบพี่หยุดยิ้มไม่ได้
เกือบแล้วนะคะเกือบแล้วนะปกติพี่มาทำกับผู้หญิงอย่างนี้บ่อยปะเนี่ย ไม่บ่อยหรอหนูเห็นเต็มฟีดใน TikTok เลย
ไม่เหลือ
Baby เธอมันโคตรจะสวย
ให้ 1,000 แล้วนะ
อ่ะนับหนึ่งน้องอยากกินอะไรครับ
กินอะไรก็ได้
เพราะอะไรครับ
เราก็อิ่มใจแล้วไง
มุกนี้ไม่ได้ผมหรอกมา
เอานมเสือพ่นไฟหวาน50ค่ะ
ทำไมต้องหวาน50อะครับ
ปกติหวานอยู่แล้วค่ะ ของพี่อร่อยไหมอะ
อร่อยครับ
งั้นชิมได้ปะ เฮ้ย 2,000แล้วนะคะ
อันนี้ตั้งตัวไม่ทันจริงโอ้เข้าเรื่องบ้างดีกว่าจังหวัดที่น้องเกิดเนี่ยอยู่ภาคอะไรครับ
ภาคอีสานค่ะ
มีอะไรดังบ้าง
ผ้าไหมละกัน
ผ้าไหมนี่มันจังหวัดอะไรครับ
ที่หนูกินไม่หมดอะพี่ช่วยกินได้ไหมเดี๋ยวหนูป้อน
อย่าเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดถึง
ทุกคนพี่เขายิ้มแล้วค่ะ
ถ่ายรูปดีกว่าโอเคครับถึงแล้ว
พี่ต้องเลือกว่าพี่จะเอาอันไหน
ให้น้องเลือกดีกว่าครับตามใจน้องเลย
ไม่หนูตามใจพี่อะ
ฉันนั้นกลัวจะติดเธอซะก่อน
ก้นมันน้อยก้นมันน้อยปกติชอบใส่เสื้อผ้าแนวไหนครับได้หมดเลยครับ
แล้วพี่ชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบไหนอะคะหนูจะได้ซื้อแบบนั้น ทุกคนตียิ้มแล้วนะคะ
พี่ขอทวงเงินพี่คืนบ้างได้ไหมน้องใบ้ให้นิดนึงได้ปะ
ครั้งสุดท้ายแล้วนะผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยประสาท
อ่ะ โอ้โหยอมครับใครรู้ว่าจังหวัดที่น้องเขาอยู่คือจังหวัดอะไรช่วยคอมเมนต์มาบอกข้างล่างด้วยนะครับ
แต่หนูรู้นะคะว่าหนูได้กี่บาท
เท่าไหร่ครับ
5,000ค่ะเพราะว่าพี่ยิ้มไป5 รอบ
เฮ้ยสี่น้องอย่าโกงพี่ดิ
แต่สีได้ยังไงนี่พี่แอบยิ้มนะเนี่ยหนูดูออกนะ
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ